ใครๆก็อยากสวย ให้ทุกคนมีสิทธิ์สวยแบบนิติพล Makeover มอบความสุขและความสวย เป็นของขวัญให้คนที่คุณรักกับนิติพล Platinum Card ใช้รับบริการครบวงจรที่นิติพล
อ้าวคุณหมอคะจะรับอะไรเพิ่มไหมคะ
ขอบคุณครับอิ่มมากแล้วครับ
ตายแล้วคุณหมอเนี่ยทำไมสายตาว้าวอนมากเลยอ่ะ <laughs> เข้าใจอะนะคนมันสวยอะค่ะ <laughs> เออเอาเป็นว่าถ้าให้คุณหมอเลือกนะคะ สำหรับกับจอยกับอ้ำพัชราภาเนี่ยเอาเบอร์หนึ่งไปเลยนะว่าคุณหมอจะเลือกใครอะคะ <laughs> อืมไม่ต้องพูดไม่เอา
ผม
หนูเข้าใจค่ะว่าสวยอะพูดไปเดี๋ยวน้องก็จะเสียใจเนาะ
ถ้าให้ผมต้องเลือกนะครับ
อืม
ผมขอเลือกพี่จอย
อ้ายเขินอะ
ไม่ได้อยู่ในสายตาเลยครับ ผมเลือกคุณอ้ำครับ
อืมขอบคุณค่ะ กะแล้วว่าต้องพูดแบบนี้อะขอบคุณนะคะคนมันสวยอ่ะ <laughs> อ้าวไม่ได้เลือกเรานี่หว่า เอออ้าว <laughs> เออ ลำบากเนาะเดี๋ยวนี้ทำมาหากินอะไรก็ยากกว่าจะได้เงินก็แต่ละบาทนะเหนื่อย
ทำไมอะคะพี่จอย
ลูกค้า มาก็ไม่ค่อยสั่งอะไรนั่งเฉยๆอ่ะมันน่าเบื่อไหมล่ะมันต้องสั่งอะไรกินบ้างเขาก็จะได้มีรายได้ไงไม่ใช่มานั่งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเปลืองแอร์
พี่จอยค่ะ
เออไม่ใช่แบบ
วันนี้จิมมี่จะบอกพี่จอยว่าพี่จอยสวยมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วหน้าก็ดูแบบเปล่งใสดูมีออร่ามากๆเลยอะค่ะพี่จอยทำไมดูสวยจังอะคะ
เออไม่จริงๆแล้วลูกค้ามาไม่ต้องสั่งอะไรก็ได้เนาะมานั่งคุยกัน
เจ๊ง
เออ
ลูกค้ามานั่งเฉยๆก็ได้ไม่สั่งอะไรเจ๊งพอดี
อ้าวอะไร
นี่ร้านอาหารนะไม่ใช่สวนสาธารณรัฐประชาธิปไตยเลยของเธอนะ
เออ
เฮ้ย
เป็นไรอ่ะเออ
พี่จิมคะ
นะ
จินนี่จะบอกว่าพี่จิมดูดีมากเลยค่ะวันนี้ร้อนหล่ออ่ะ
แล้วไงอ่ะ
อ้าว
เออคือว่าพี่จิ้มคะพี่จิ้มดูหน้าเด็กมากอะไปทำอะไรมาคะถ้าไม่รู้จักอายุจริงนึกว่า20กว่านะคะ
อืม
จบแล้วใช่ไหม จบแล้วก็สั่งอาหารดิ
อุ้ย
ทานอะไรกันล่ะ
พี่จอยคะเป็นไรอะคะไม่รู้แบบ
อืม ไม่มีอะไรเครียด
เป็นไรอะคะ
ขนขึ้น
ฮะ ขนขึ้น
อืม
ก็เป็นเรื่องปกติอะก็ขนขึ้นหนวดรักแร้ก็ปกติไม่เห็นต้องเครียดเลยค่ะ
ใช่
ขนขึ้นที่ปาน
อืม
ปานอะไรขายไปขายพี่ขายเชื่อนี่ขายเข้าไปนี่ไม่ได้ขายแล้วแจกฟรีเลยนะ สองคนนี้พอรู้แล้วก็หัวเราะกันไปสิ นี่จะมาช็อต
อืมแหมพี่จิ้มค่ะขนขึ้นเนี่ยมันนั่นปกติธรรมชาติมากเลยนะคะพี่จิ้ม
ขนขึ้นที่ปาน
เออ
ถ้าไม่สบายใจก็ไปปรึกษาคุณหมอไปกำจัดออกแค่นั้นก็สิ้นเรื่องนะคะไม่เห็นต้องเครียดเลยค่ะ
โน่น
ขนขึ้นที่ปานนี่ปรึกษาหมอได้
ใช่แล้วค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอทัศน์แล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัส
ถ้าเรามีปานแล้วขนขึ้นที่ปานเนี่ยมันจะอันตรายไหมคะทำไมมันแตกต่างจากการที่เรามีขนขึ้นตรงจุดอื่นผิวหนังจุดอื่นยังไงบ้างคะ
ปานนะครับก็คือเป็นเนื้องอกนะครับของเม็ดสีบางครั้งมันก็มีขนขึ้นงอกได้เป็นเรื่องปกติไม่ได้อันตรายอะไรครับ
ผมมีปัญหาว่าคือถ้าหากว่ามันมีปานอยู่เฉยๆเนี่ยฮะคนก็รู้จักว่าปานแต่พอมีขนแทงขึ้นมาเป็นกอแล้วขนแข็งๆเหมือนตัวเม่นเลยฮะมันเหมือนมีสัตว์ประหลาดมาเกาะอยู่นะมันรู้สึกว่ามันน่าเกลียดนะฮะ
ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ทางการแพทย์นี่สามารถรักษาได้ครับ
เออแล้วเราจะรักษายังไงอะคะ
จะต้องใช้ในเรื่องของเลเซอร์ครับ
แล้ววิธีการกำจัดปานแดงปานดำอะไรเงี้ยมันมีวิธีแตกต่างกันปะคะ
เราจะมีเครื่องเลเซอร์นะครับซึ่งเฉพาะเจาะจงต่อสีต่างๆถ้าเป็นปานดำเนี่ยจะกำจัดได้ง่ายที่สุดรองมาก็เป็นกลุ่มปานแดงแล้วก็ที่ยากที่สุดก็คือเป็นปานสีน้ำตาลเพราะสีเนี่ยเขาจะใกล้เคียงกับเม็ดสีปกติ
แต่คือง่ายๆถ้าเรามีปัญหาขนขึ้นที่ปานแล้วก็กำจัดปานทิ้งไปเลย
ใช่
อ้าวเดี๋ยวลาคุณหมอก่อนขอบคุณนะคะคุณหมอขอบคุณค่ะ
นิติพล Makeover เชื่อว่าสวยได้อีก ไม่ได้เกิดมาสวย นิติพลก็ช่วยได้ นิติพลคือคำตอบ